ทุกคนลองทายดูว่าเขากำลังทำอะไรนะคะ คนนั้นนะคะ เห็นเขาจิ้มจิ้มอะไรเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ นี่ค่ะ พามาดู V touch นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเขาทำอะไรอยู่ ลองทายดูค่ะว่าเขาทำอะไรอยู่ นะ คุณต้องการจะปรับ อะไรเนี่ย คุณก็ใช้นิ้วค่ะ จิ้มจิ้มเอาอย่างนี้ค่ะ เทคโนโลยีก้าวล้ำไปถึง ขนาดไหนแล้วเนี่ย แบบที่เราไม่รู้เลยค่ะ เนี่ย จะใช้อะไรก็จิ้มจิ้มเอา <laughs> ดูแล้วเหมือนคน <laughs> ไม่ใช่นะคะ ปกติค่ะ เนี่ยเขากำลังปรับเสียงเห็นป่ะเขาแค่ใช้มือของเขาเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ย แล้วก็จิ้มข้างบน น่ะอยากจะได้อะไรก็ใช้มือลากเอาเนี่ยเรามาที่นี่ โอ้โห สุดยอดวิวัฒนาการนะคะ อ๋อนี่เพิ่ม speaker ลำโพงนะคะ เพิ่มระดับลำโพง นี่พามาดูนะคะ เวลาเราดูทีวีเนี่ยเราก็ จิ้มหน้าจอกลางอากาศนะคะ เทคโนโลยีมันก้าวล้ำแล้วค่ะ ดูสิ เนี่ยเขาแค่ใช้มือของเขาอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะปรับอะไรก็แค่ ใช้มือจิ้มจิ้มเอา แต่ว่าจิ้มตรงไหนเนี่ย เราก็ไม่รู้ <laughs> เขาสาธิตให้ดูนะคะ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นนะ เท่มากเลยอ่ะ ดูดิ เห็นป่ะเห็นป่ะ ว้าว ปรับระดับเสียง ปรับอะไรเนี่ย ไอ้คนสาธิตก็นั่งสาธิตอยู่แล้วนะ <laughs> คนดูก็ดูไป นะเนี่ยเพิ่มระดับเสียงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ว่า แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรในการจับสัญญาณ นิ้วมือ หรือว่าเราแค่จิ้มจิ้มเอาก็พอ